เถาม่อ เถาม่อ ผม เท่า เท่า ศีรษะ ใบ ใบหรือใบหม้อ คิ้ว มัก มัก หรืองังเจง งังเจง หมักชี่ม่อ หมักชี่ม่อ ขนตา พี พี จมูก ฉุย ฉุย ปาก มิง มิง หน้า จื้อตอ จื้อตอ หู อัง อัง คอ เอาเล่ง เอาเล่ง ลำคอ แอ่ไห้ แอ่ไห้ คาง จิ ลิ้น แก แก เหลอ ขี้ ขี้ ฟัน ผีคาง ผีคาง รูจมูก ชุยตุง ชุยตุง ริมฝีปาก
คนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพิ่มเติมเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เราจะมีคอร์สเรียนภาษาแต้จิ๋วแบบตลอดชีพนะคะ มีการเรียนสดอาทิตย์ละ สอง ชั่วโมง ใครที่สนใจสามารถพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาได้เลยนะคะ